โย สวัสดีครับ หลังจากลองใช้เครื่องนี้มาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ลอง test กาแฟแรกไปแล้วของ Starbucks ที่เป็น เป็นตัวที่เข้มที่สุดนะ แล้วก็พอหมดปุ๊บ ผมก็อยากรู้สึกว่า เอ๊ะ มันมีรสชาติกาแฟอื่นอีกหรือเปล่า อย่างที่เคยคุยให้ฟังว่าอยากจะลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็วันนั้นพอดีกาแฟหมด ก็ไปเดินโลตัส แล้วก็เจอยี่ห้อนี้ครับ ยี่ห้อนี้ชื่อว่า Suzuki นะครับ ผมยังคิดอยู่ว่ายี่ห้อนี้เกี่ยวอะไรกับยี่ห้อของรถจักรยานยนต์หรือเปล่า กินแล้วเนี่ยมันจะแรงเข้มแล้วก็ซิ่งเหมือนมอเตอร์ไซค์ไหม ก็เลยอยากลองดูและด้วยเงื่อนไขหนึ่งก็คือราคาไม่แพงมากครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งกาแฟตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็น roast level ห้านะครับ แล้วก็ grind level ห้า แล้วก็ body level ห้า เอาจริงๆผมก็ไม่ได้รู้ความหมายอะไรพวกนี้หรอกนะ แต่เอาว่า คือมันดูเยอะดี เลขห้าอะไรเงี้ย น่าจะ น่าจะดูดีเหมือนเลขห้าประหยัดไฟอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะออกมาแบบเข้มหอม แล้วก็ความคั่วระดับห้า เอสเปรสโซ่มั้งผมก็ไม่เข้าใจนะ แต่เอาละเขาบอกว่าเป็น Dark Roast จาก Italian Style นะครับ แล้วก็ Smooth กับ Complex Flavor and Robust Body ซึ่ง ไม่รู้อะ ว่ามันคืออะไร แต่ที่แน่ๆคือเคยชิมของ Starbucks มาแล้วตัวที่คั่วแรงๆมาเลยนะครับ อันนั้นน่าจะราคา หกร้อยห้าสิบ บาท อันเนี้ย จำไม่ผิดนะ สองร้อยห้าสิบ ซึ่งราคามันต่างกันเยอะมาก แล้วก็รสชาติที่ออกมานะครับ มันก็จะออกมาแบบ คือไม่ได้หอมแบบหอมแบบ Starbucks เลยนะครับ แล้วก็รสชาติเข้มไหม มันก็ไม่ได้เข้ม เข้มแบบสุดๆ เหมือนที่กินแบบ Starbucks แต่ว่าลักษณะของมันเนี่ย มันก็มีความเข้มของมันอยู่นะครับ แล้วก็หางๆเนี่ยเวลาน้ำเริ่มอุ่นๆนิดนึง หรือเริ่มเย็นแล้วเนี่ยก็ออกเปรี้ยวเลย สำหรับคนที่ เอ่อชอบกาแฟเข้มๆมากๆเนี่ยอาจจะไม่ชอบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเทียบกับราคาแล้วมันอาจจะโอเคก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง ชงให้ดูสักแก้วแล้วกันนะครับ เวลาชงผมจะทำแบบนี้ ซึ่งถูกผิดไม่รู้นะ อยากให้ทุกท่านที่ได้ดูคลิปนี้ช่วยคอมเมนต์หน่อย ผมจะได้ ได้ทำให้มันแบบเป็นสากลนะ <laughs> แต่ผมก็พยายามทำแบบรสที่ชอบนะครับ ก็คืออัดให้เต็มที่เลย นี่จริงใกล้หมดแล้วนะครับ เหลือแค่ หนึ่งใน หนึ่งในสิบของห่อได้มั้ง ก้นก้นถุงละ ผมก็จะ ช้อนหนึ่งเนี่ยนะครับ ช้อนหนึ่ง แล้วก็ใส่เข้าไปเลย อย่าหกนะ อย่าหกนะ ดันให้มันออกไปนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกอีกอันนึงนี่ก็มาแบบเต็มๆเลยครับ อัดคืออัดให้เต็มถ้วยเลยเต็มเบ้าเลยฮะ ประคองหน่อยโอเค แล้วก็อัดมันลงไปตัว tamper ที่อัดเนี่ยก็คือแถมมากับเครื่องนะครับเป็นพลาสติกถามว่ามันพอดีไหมมันก็พอดีนะครับ แล้วมันจะทำให้แน่นไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วความแน่นมันจะยังประโยชน์อะไรให้กับรสชาติหรือเปล่าก็ก็ไม่รู้ ผมรู้แค่ว่าผมทำแบบนี้แล้วเปลี่ยนกาแฟไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมาลองดูว่าความหอมประมาณไหนนะครับหลังจากที่ เนี่ยมันจะหมดแล้วก็อยากให้ ให้ดูกันเป็นตัวเรื่องหนึ่งเพราะว่าผมเสิร์ชกาแฟยี่ห้อนี้เนี่ยแทบจะไม่เจอ ในกรุงเทพเลยแต่ไปเจอพวกมันจะมีร้านซูซูกิซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่ามันอยู่แถวไหนแล้วก็หลายคนมีการถามรสชาติมาทำไมไม่พูดถึงกัน ผมคิดว่ามันก็โอเคนะกับราคาประมาณเนี้ย คือไม่ไม่ได้ขี้เหร่อะ อ้าวไม่ถนัดเว้ย <laughs> เดี๋ยวนะ เวลาผมชงผมก็ชงแบบ double shot นะครับก็คือสอง สองเป๊กเลย เพราะว่าอัดแน่นหรือรอบนี้จะเป๊กเดียวดี เพื่อดูความเข้มข้นแต่ว่า ผมกดตรงนี้นะครับผมจะกดสองอันเลย มาแล้ว ก็ค่อยๆไหลรินออกมานะครับผมก็ตั้งไว้ประมาณ เกือบๆเต็มแก้วนะ คือมันก็อย่างนี้นะครับสมมุติว่าถ้าเกิดเราชงแค่ช็อตเดียวแล้วเอาแค่แบบ ประมาณหนึ่งในสามของแก้วเนี่ยถามว่ามันเข้มไหมมันก็เข้มนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่ามันเปลืองอ่ะ <laughs> มาแล้วมาแล้ว ตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาลเทาๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะ สวยครับสวย เรียบร้อยนะครับผมก็จะชงออกมาประมาณเกือบๆเต็มแก้วนะ ก็เป็นแก้วเล็กๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองดู เดี๋ยวค่อยเช็ดแล้วกัน <laughs> เลอะเทอะใหญ่แล้วตอนนี้ อันนี้ครับเป็นประมาณนี้เห็นควันไหมโอ้โห เนื้อครีมมันเขาจะเป็นประมาณนี้ฮะ ถึงเวลาชิมแล้ว รสชาติก็จะออกประมาณ ผมว่าใกล้เคียงกับที่ผมกิน Starbucks นะ คือแต่ว่ากลิ่นเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันโอเคไหม ผมว่ามันโอเคนะ ในราคาที่ไม่แพงมาก ขนาดนี้นะครับก็เป็นขนาด เอ่อ สองร้อยห้าสิบ กรัม เท่าที่ผมเช็คจริงๆเนี่ย เขาก็บอกว่าถ้วยหนึ่งเนี่ยก็ชงประมาณ สิบเอ็ด กรัม ประมาณเนี้ย สิบเอ็ด กรัมก็จะได้ประมาณกี่ถ้วยล่ะ ยี่สิบ ถ้วย อาจจะได้ประมาณ ยี่สิบ ถ้วยนะครับ ก็ตกถ้วยละ ยี่สิบ หาร สองร้อยห้าสิบ บาท ถ้วยละประมาณ สิบ สิบ บาท ได้ไหม อืม สิบ สิบ บาท สิบเอ็ด บาท ประมาณเนี้ย ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ อร่อยครับ ถ้าให้คะแนนความหอมเนี่ย จาก ห้า คะแนนผมคิดว่าอยู่ที่ประมาณ สาม นะ ประมาณ สาม กลางๆนะ ผมเคยหอมกว่านี้มาแล้วนะ ถ้ารสชาติความเข้มข้นเนี่ย ก็ให้ประมาณ สี่ ประมาณ สี่ นะครับได้อยู่ครับ ประมาณ สามสี่ แล้วส่วนราคาเนี่ยถูกครับ ผมให้ ห้า แต้มเลยเป็น เป็นสวรรค์ของคนชอบดื่มกาแฟจริงๆครับ เดี๋ยวหมดรุ่นนี้นะครับ ผมจะลองไปตามหากาแฟอื่นๆ อย่าง Blue Coffee Coffee แล้วก็รอบหน้าจะวนกลับมาที่ Starbucks ใหม่ อีกรอบหนึ่งเพื่อชัวร์ว่าไอ้ที่ผมเคยกินมาเนี่ย ความรู้สึกนั้นยังคงอยู่ ทั้งหอม แล้วก็มีความเข้มข้น อย่างที่ผมชอบจริงๆ